สวัสดีครับ มื้อนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับทีมงานรถไถนะครับ ในเรื่องของการปั่นนา มีบางคนสงสัยว่า เอาเวลาผมปั่นเนี่ย เป็นหยังต้องคอนโทรลเนี่ยยกขึ้นยกลงนำ เป็นหยังคือบ่ปล่อยให้มันนิ่งโลดนะฮะ ในกรณีที่นาที่มันพื้นที่เรียบเนี่ย เฮาสามารถปล่อยคอนโทรลให้มันนิ่ง แล้วก็แล่นไปเลยได้นะฮะ แต่ในกรณีที่นามันหล่ม ขี่ไปเนี่ย เอา เนี่ยผมวาดรูปมาให้เบิ่งเดี๋ยวนี้นะ ตัวที่มันเรียบเนี่ย ไอ้ตัวนี้นะฮะ พื้นข้างใต้เนี่ย เส้นที่มันอันนี้ มันเป็นพื้นเด้อครับเด้อ มันเป็นพื้นเนี่ยข้างใต้เนี่ย ส่วนอันเป็นขีดรอยปะเนี่ยเป็นขี้ตมนะ อันข้างเทิงเนี่ยก็เป็นระดับของขี้ตมนะ ในกรณีที่พื้นนาที่มันเรียบเสมอกันไปเนี่ย ผมก็สิปล่อยคอนโทรลให้มันนิ่งไปเลย บ่ได้ยกบ่ได้อิหยังครับ เอาลงหม่องใดก็ปล่อยไว้หม่องนั้น พอลากมาฮอดหม่องที่มันหล่มปั๊บ หล่มลงไปฮอดเคิ่งล้อ บางเทื่อน่ะ ลงไปฮอดกายเคิ่งล้อขึ้นมา ผมก็ต้องจำเป็นนะครับ ต้องได้ยกผานจอบหมุนเนี่ยขึ้นนะฮะ เพื่อที่จะรักษาระดับไอ้ตัวขี้ตมเนี่ยให้มันเสมอกันไปนะครับ เนี่ย ปั่นมาฮอดหม่องมันหลุบปั๊บ ลงไปฮอดเคิ่งล้อหรือกายเคิ่งล้อลงไป ผมก็ต้องยกผานขึ้นครับ ยกตัวจอบหมุนขึ้นเพื่อให้ระดับมันเนี่ยมันเสมอกันเท่าที่สิเฮ็ดได้นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผล บางคนเนี่ยมาเบิ่งผมปั่นนา เอ้า คือยกขึ้นหลายแท้ เพราะว่า คือยกจอบหมุนขึ้นหลายแท้ สิบ่ให้ยกขึ้นจั่งใดเนาะ เอา รถเนี่ยมันหล่มลงไปจนฮอดเคิ่งล้อล่ะนะ หรือว่าหม่องที่มันลึกน่ะ มันบ่แม่นบางหม่องนะครับ มันบ่แม่นหม่องมันหล่ม แต่ว่ามันเป็นหม่องดินมันลึกจั่งซี้ ขี้ตมมันเคิ่งล้อหรือฮอดกายเคิ่งล้อขึ้นมานะครับ ผมก็ต้องยกเพื่อที่จะรักษาระดับดินให้มันเรียบเสมอกันเท่าที่สิเฮ็ดได้นะฮะ หลายคนสงสัยนะครับ มีคนมาถามก็หลายคนคือกันนะครับ เขาเจ้าไปเบิ่งผมปั่น เอ้า หม่องนั้นเจ้าคือปล่อยให้มันนั่นลงต่ำ ปล่อยนิ่งอยู่ว่าซั่น มาฮอดหม่องนี้เป็นหยังคือยกขึ้นหลายแท้ว่าซั่น ผมยกขึ้นนะ จนสิฮอดระดับที่ 7 ระดับที่ 8 ครับ บางตัวนะฮอดระดับที่ 8 เลยนะ เกือบจะยกสุดพุ้นละ ฮอดระดับที่ 7 ที่ 8 นะครับพี่น้อง ก็เลยเป็นเหตุผลที่มานะฮะ บางคนเหลียวไปเบิ่ง อู้ เจ้ายกหลายปานนั้นบ่ ดินมันก็อันนั้น มันก็บ่ฮอดดินแล้วว่าซั่น เป็นหยังจั่งสิบ่ฮอดเนาะ หม่องนี้มันเป็นหล่มลงนะครับ หรือว่าหม่องนี้ดินเนี่ยมันลึกลงนะฮะ ดินลึก เฮ็ดให้ดินเนี่ย จอบหมุนเนี่ย เวลาเฮาปั่นมาเนี่ย มันอยู่ระดับนี้บ่ได้นะครับ เนี่ย มันอยู่ระดับนี้บ่ได้ เฮาก็เลยยกจอบหมุนขึ้นนะครับ ต้องรักษาระดับมัน เอ้า แล้วถ้าเอาระดับส่ำซุมนี้ได้เลย ได้บ่ ได้คือกันครับ แต่ว่าหม่องนี้มันจะเป็นแอ่งทันทีนะฮะ สมมุติผมปั่นมาอยู่ดีๆ เนี่ย ปื๊ด รักษาระดับมาอย่างดีเลย พอมาฮอดหม่องนี้ดินมันลึกนะครับ ดินมันลึกแล้วรถเนี่ย รถมันเนี่ยต่ำลงนะครับ พอรถต่ำลงเกิดหยังขึ้นบัดเนี่ย ไอ้โต เขาเอิ้นว่าโตอิหยังก็เนาะบัดนี้ ฝาท้ายของจอบหมุนน่ะ มันกะกวดขี้ดินครับ เฮ็ดให้เป็นร่องลงแบบนี้นะฮะ เฮ็ดให้เป็นร่องลงแบบนี้ปั๊บ หม่องนี้ก็สิเป็นแอ่งทันทีบัดนี้นะ ถ้าเฮารักษาระดับเอาส่ำนี้นะ โดยบ่ต้องยกขึ้นเลยนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เป็นแอ่งแบบนี้ พอมันขึ้นมาหม่องทางเรียบปกติ มันก็สิเรียบไปจั่งซี้ครับบัดนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือเหตุผลนะครับ ที่ต้องยกขึ้นนะ บางโตนะ ผมสิยกขึ้นยกหลาย มันก็อยู่รถเนี่ย มันต่ำลงหลายหรือหน่อยครับ จอบหมุนมันต่ำลงหลายหรือมันหน่อยนะ ถ้าหากมันต่ำลงหลายผมก็ยกขึ้นสูง ถ้าหากมันต่ำลงหน่อยผมก็ยกขึ้นหน่อย อันนี้ก็คือเหตุผลเลยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ้า อาจจะมีคนสงสัยอีกบาดนี้ เอ้า ผมต้องว่ามีคนสงสัยอีก ถ้านามันเป็นจั่งซี้ล่ะ ปั๊บ มาฮอดหม่องนี้ก็เป็นหลุม มาฮอดนี่ก็เป็นหลุม มาฮอดนี่ก็เป็นหลุม หลุมถี่ๆ กันน่ะ เฮาต้องยกคอนโทรลขึ้น ยกคอนโทรลลงตลอดบ่ ในกรณีนี้นะฮะ ถ้าหลุมมันบ่เลิกหลายนะ หลุมมันหลายอยู่ แต่ว่าหลุมมันบ่เลิกหลาย เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องยกคอนโทรล เลี่ยงคอนโทรลตลอดก็ได้ครับนะ เฮาสามารถขี่ไป แต่ว่าต้องค่อยๆ ขี่ไปนะฮะ ระดับดินมันจั่งสิเสมอกัน หรืออาจจะบ่เสมอ 100% แต่ 70-80% พอเบิ่งได้นะพี่น้องนะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเลี่ยงคอนโทรลไปนำนะ แต่ถ้าในกรณีที่ดินมันหล่มหลายนะ ดินมันลึกหลาย เฮ็ดให้รถเนี่ยต่ำลง จอบหมุนต่ำลง เฮาก็ต้องเลี่ยงคอนโทรลนะครับนะ เลี่ยงคอนโทรลอยู่ตลอดเลย ถ้ามันถี่กันแบบนี้ มันเลิกถี่กันแบบนี้ ต้องเลี่ยงคอนโทรลตลอดเลย อันนี้ก็คือเหตุผลนะฮะ ส่วนในกรณีการปั่นนานะ มันมีหลายรูปแบบนะครับ มีหลายรูปแบบ ในเรื่องของการเก็บงานนะ เนี่ย บางคนก็เก็บงานจากในออกนอกครับ วนจากในออกนอก บางคนก็วนจากนอกเนี่ยเข้าใน แต่ส่วนมากเนี่ยจะวนจากนอกเข้าใน อันนี้รอบแรก แล่นรอบสองจะวนจากในออกนอก บางคนก็วนจากในออกนอกทั้งสองรอบเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนคือกันนะฮะ แต่ละคนเนี่ยเฮ็ดงานบ่คือกันนะครับ นะ อันนี้มันบ่แม่นเรื่องแปลกอีหยังเลยนะ นะฮะ บางคนเนี่ย เจ้าของเฮ็ดแบบนี้ปั๊บ พอไปเห็นคนอื่น เอ้า เจ้าคือเก็บงานจั่งซี้นะครับ เจ้าสิเฮ็ด 108 วิธี สรรหาวิธีใดมาเฮ็ดก็ตาม แต่เป้าหมายก็คือเฮ็ดให้งานมันออกมาเสมอกัน งามแบบบ่ต้องถึงกับ 100 เปอร์เซ็นต์นะ 80 เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป พอเบิ่งได้เนี่ย อันนี้ก็คือจุดเป้าหมายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผม ที่แรกนะ ผมเฮ็ดที่แรกเนี่ย ผมไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดก็วิธีนั่นวิธีนี่นะ แต่บัดนี้พอสรุปออกมาแล้ว เจ้าสิสรรหาวิธีใดก็ตาม บางคนถนัดแบบนี้ บางคนถนัดอีกแบบหนึ่งนะ เฮ็ดตามวิธีที่เจ้าของถนัด แล้วให้งานมันออกมา อ่ะ สมมุติบางคนถนัดวิธีแบบนี้ เจ้าเฮ็ดวิธีนี้รวดเร็ว เจ้าก็เฮ็ดวิธีนั้นไป บางคน พอเฮ็ดวิธีนี้รวดเร็ว ไปเฮ็ดวิธีอีก คือจั่งวิธีหนึ่งเฮ็ดคือของหมู่ แต่ผัดช้าบาดนี้ นั่น มันก็ อันนี้นะฮะ มันก็เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาไปนะ บางคนน่ะ อ่ะ วิธีนี้ เฮาถนัดวิธีนี้ พอไปเห็นคน เอ้า เจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้เปล่าวะ เจ้าคือบ่ได้เฮ็ดคืออันซุมอื่นเปล่าวะ นะ บ่ต้องไปสงสัยนำอิหยังนำเขาหลายนะครับ วิธีของแต่ละคนน่ะ มันบ่คือกัน เป้าหมายก็คือ หนึ่ง งานรวดเร็วครับ สอง งานออกมาดีนะครับ แค่นี้ เจ้าของนาเขาก็อันนี้แล้วนะครับ เขาบ่ได้เบิ่งนำเจ้าดอก เจ้าสิปั่นตีลังกาปั่นนะ หรือสิหงายพระควาปั่นก็ เขาบ่ได้มาเบิ่งนำเจ้านะครับ เขาเบิ่งที่ผลงานที่มันออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ว่ามันขี้ร้ายมันงามนะ ถึงแม้ว่า เอา เจ้าสิแล่นอ้อมซ้ายอ้อมขวา เจ้าสิแล่นบักเป็นเลข 8 ไปแบบนี้ แล่นเก็บงานเป็นเลข 8 ไปแบบนี้ เจ้าสิแล่นเป็นเลข 9 เลข 10 ก็ซ่างเจ้า ขอให้งานมันออกมาเนี่ยเบิ่งได้แค่นั้นนะครับ นะ ก็มีแค่นี้ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิมาเสวนาอีกคลิปหน้าเด้อ ตัวนี้เด้อ